เอาอีกแล้วครับ กัดแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นปลากด ปลากดแน่เลยครับ ปลากดกับปลาช่อนไซส์รุ่นๆนะครับ มาแล้วครับ น่าจะเป็นปลาช่อนไซส์รุ่นๆครับโอ้หมุนมาเลยครับ ปลาอะไรเนี่ย หมุนมาเลยครับ นั่นไงครับผมว่าแล้วเป็นปลากด มาแล้วครับปลากด ปลากดอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ จัดเต็มๆเลยครับ ร้องดีจังเลยครับนี่ครับปลากดครับ ขอ gripper เกี่ยวก่อนครับ แต้มที่สามครับ แต้มที่สามเป็นปลากดครับปลากด สายดีครับย่อมกว่าเมื่อกี้มาหน่อยครับ กัดตกตึ๊บเลยครับนี่ ปลากดแต้มที่สามครับ ตัวที่สองครับปลากดของวันนี้ครับ ปลาช่อนขึ้นดีครับวันนี้แต่ ยังไม่ยอมกัดครับ โอเคครับแต้มที่สามมาแล้วครับเป็นปลากดครับกับกระดี่สีชมพูครับ โอเคครับเดี๋ยวตามต่ออีกพักหนึ่งครับ เยี่ยมครับ